เอาสาดเลยสาดเลยไปสาดน้ำเลย
คุกกี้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 
เด็กๆเขาเล่นสงกรานต์กันแล้วนะครับ เอารดเลยรดน้องเลยเหรอ
น่ารักนะ
สาดน้ำเลยสาดน้ำเลยเอา สาดแล้วยังสาดแล้วยังเออ สาดเลยสาดเลยระวังรถด้วยนะเออ <laughs> เฮ้ยมาเฮ้ยมา เอาสาดเลยสาดเลยบน สาดน้องเลย โอ้ปีใหม่นะครับปีใหม่เอาสาดเลยสาดเลยน้องสาดเลย <laughs> เอาเลยเหรอจับได้จับได้ นี่เด็กๆเข้ามาเต็มเลย เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
FC เด็กๆนะฮะเฮ้ย
มันดูน้ำดูน้ำ ดูน้ำได้ไหมครับฮัลโหล
มาเกาบนเกาบนเกาบน นี่เอาน้ำให้น้องหน่อยเกาบนเกาบนเฮ้ยมาเกา เกาบนเกาเออน่ะ
มาเดี๋ยวถือเอง
เอาอย่ากลัวสิ
เดี๋ยวถือเองเดี๋ยวถือเอง
เอาถือให้น้องวางลงวางลงก็ได้ไอ้น้องเอางวงขึ้นเออเกาบนเกาบนเป่าบนเกา เป่าเกาดิ บนเป่า เป่าบนสูงเกาบนเกา
กินน้ำจริงๆ
เกาอ่ะเกาอ่ะบนสูงบนสูงบน บนเป่า เป่า เป่า เออ <laughs> เฮ้ยมาเฮ้ยมา เอาหดเลยหดเลยร้อนอยู่เกาดิเกาบนเป่า เอาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เอาอยู่ตรงนี้เออให้น้ำหดหน่อยเป่าบนเป่าบนเป่าบนเป่า เป่า เออเป่าบนเป่าบนเป่าบน เกาอีกเกาบน บนเป่าบน เป่าบน เป่าเป่าเป่าดิ เป่า เออ <laughs> สงกรานต์นะครับสงกรานต์ มีเด็กๆดักเล่นน้ำกันน้องภูพิงนะครับภูพิงเนี่ย มาเฮ้ กอบนกอบนกอบเฮ้มา เฮ้มากอบมา บนกอบดิกอบ
ครับน้องเขา
กอบนเป่าบนเป่า เฮ้มาเป็นเฮ้เฮ้ เฮ้มาเฮ้เฮ้เฮ้เป็นมาเฮ้มา เฮ้มา เฮ้มาเฮ้มาเอาเลยเอาเลยอยู่นั่นเลยเออเอาอีกกอบดิ เป่าบนเป่า เป่าบนเป่า เป่า เอาก็อีกก็อีกบนเป่าบนเป่าอีกเป่า สงกรานต์หน่อยสงกรานต์หน่อยเป่าหน่อยเป่าเป่าเป่า โอเคเปียกเลยไหม เอาหดน้ำให้น้องเลยจะได้กลับเราไป มาเร็วมามาบ๊ายบายบ๊ายบายน้องบ๊ายบายก่อน ภูพิงบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายเด็กๆก่อนนู่นนะครับเด็กๆเขาเล่นสงกรานต์กันนะครับผม การร้อนๆนะครับทางผ่านเราครับเจอเขานะครับผมเฮ้ยไปกลับบ้านนะมาเฮ้ยมาโอเคบ๊ายบายครับ